จริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ชอบหมาเลยนะพี่ แต่ว่าป่วยเขาชอบหมาไง ผมก็ต้อง ชอบตามเขา Love me love my dog ประมาณนั้น ผมก็ ต้องเรียนรู้ว่าเขาชอบอะไร อะไรสิ่งที่เขาชอบอะไรคือสิ่งที่เขาไม่ได้ชอบ เราต้องอยู่กับเขาให้ได้ เพราะว่ายังไงเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเราคิดจะอยู่กับเขาอะ เราก็ต้องอยู่กับสิ่งที่เขาชอบ แล้วก็ต้องรับในสิ่งที่เขาไม่ชอบให้ได้
ก็ เตยเป็นคนน่ารักน่ารักแบบว่าชอบใส่ใจอะไรเงี้ยรายละเอียดอะไรเงี้ยหลายๆอย่างแล้วก็แบบ คือจริงๆด้วยความที่ว่าป่วยอะเป็นคนไม่ค่อยหวานเป็นคนห้าวๆอะไรเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าเตยอะหวานกว่าคือมีความโรแมนติกในแบบในตัวเขาอะไรเงี้ยซึ่งแบบถามว่าจริงๆแล้วเราก็มองว่าเฮ้ยเป็นคนน่ารัก
เป็นคนน่ารักครับ แต่แบบ น่ารักแบบห้าวๆหน่อย เขาเป็นคนไม่หวานนะครับ ดุผมด้วยบางที แต่ว่าเขาเนี่ย เป็นคนที่จริงใจครับ มีอะไรก็พูดอย่างนั้นตรงๆ ไม่ค่อยแต่งหน้าเลยด้วยซ้ำ ปกตินี่จะมีให้เขียนคิ้วมาเจอกัน นี่เขียนคิ้วนี่คือถือว่าโชคดีแล้วที่เขียนมา กระโปรงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่เคยเห็นมาก่อน ปกตินี่เสื้อยืดกางเกงยีน ชุดประจำกาย มันไม่ยากหรอกครับ เราก็ต้อง ใส่ใจในรายละเอียดที่ เขาเป็นครับว่าเขาเป็นคนยังไง เขาชอบอะไร ถ้าสมมติเลือกเสื้อให้เขาตัวนึงอย่างเงี้ย ผมก็เลือกเสื้อให้เขามันจะเป็นเสื้อแขนสั้นหน่อย เพราะได้ทะมัดทะแมง แล้วก็ ใส่ทำอะไรก็ถนัด ไม่ต้องมาคอยพับมาอะไรอย่างงี้ แต่ว่ายิ่งเขาเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ยตลอดเงี้ยก็ต้องเป็นเสื้อที่ สีออกโทนเข้มครับ เพราะว่าจะได้ไม่เลอะ ไม่งั้นเขาใส่ขาวเนี่ยเลอะแน่ๆ ทำขนมทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ
ป่วยก็มองว่าที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความใส่ใจนะคือเหมือนแบบเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเหมือนให้ความใส่ใจกับตรงนั้นเราก็เลยแบบทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เขาใส่ใจเราอะนั่นคือเสน่ห์ของผู้ชาย การกระทำอะสำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คือเหมือนแค่แบบคำว่ารักบางทีจริงๆก็ไม่ต้องพูดแต่ถ้าการที่เขาแบบทำให้เราเห็น ว่าเขารักเราอะ คือมันจะดีกว่าการที่ว่าเราได้ยินจากหูอะไรเงี้ยแต่เราเห็นนะมันจะรู้สึกง่ายมันรู้สึกดีกว่า
ความเข้าใจกันครับ ความใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ ความรัก